สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Toy Talk นะครับ Channel ของการพูดคุยเรื่องของเล่นนะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับหุ่นยนต์จาก ซีรีส์นะครับ Transformer นะครับนั่นคือตัว Rampage นั่นเองครับ ดีไซน์จากหุ่นกล่องนี้นะครับจะดีไซน์มาจาก การ์ตูนนะครับการ์ตูน Transformer ไม่ใช่ ดีไซน์จากตัวหนังนะครับ หุ่น Rampage ตัวนี้นะครับจะเป็นชิ้นส่วนหนึ่งของร่างใหญ่ที่เรียกว่า Predaking นั่นเองครับเดี๋ยวเราจะมาดูกล่องนะครับแต่ละด้านของหุ่น Rampage ตัวนี้กันนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับก็จะเป็น รูปนะครับ หุ่นของตัว Rampage นั่นเองครับ เป็นภาพเงานะครับสวยงามเลยทีเดียวครับภาพเงาสะท้อนแสงครับ เห็นไหมครับผมจะขยับให้ดู ถือว่าสวยเลยทีเดียวครับเอาเรามาดูแต่ละด้านกันครับอันนี้ด้านหน้าจะเป็นหุ่นนะครับแล้วก็มีเงาเสือนะครับ เสือเสือเขี้ยวดาบนะครับ น่าจะ transform ได้นะครับแปลงร่างเป็นเป็นเสือได้อันนี้เป็นด้านข้างครับ อ่าอันนี้เป็นด้านหลังครับอย่างที่บอกเป็นรูปนะครับเสือเขี้ยวดาบนั่นเองครับนี่ครับ เป็นกล่องภาพมันเงาสวยงามครับ นะครับ ด้านข้างอีกทีครับ อ่าแล้วก็ด้านหน้าครับผม นะ รูปร่างกล่องนะครับดีไซน์กล่องก็จะมีประมาณเท่านี้ครับเดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูข้างในกันต่อได้เลยครับว่าภายในกล่องมีอะไรให้กับเราบ้างครับติดตามรับชมกันได้เลยครับผม โอเคครับหลังจากที่แกะกล่องออกมาแล้วครับที่เห็นชัดๆอย่างแรกก็คือนะครับคู่มือแล้วก็การ์ดนะครับคู่มือแล้วก็การ์ดเดี๋ยวผมขอแกะการ์ดกับคู่มือดูก่อนนะครับผม โอเคครับคู่มือก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้สวยเลยทีเดียวครับเป็นกระดาษมันนะครับนี่ครับ อ่าแล้วก็เป็นคู่มือการประกอบนะครับ ว่าประกอบยังไงบ้างเป็นชิ้นส่วนอะไรบ้างนะครับ อ่าประมาณนี้ครับ ก็จะมีการ์ดนะครับการ์ดแถมมาให้หนึ่งใบ นี่ครับ โอ้สวยเลยทีเดียวครับ อ่าภายในกล่องนะครับก็จะ อ่า รองไว้ด้วยไอ้กล่องโฟมข้างในอีกทีนะครับถาดโฟมข้างในสวยงามแล้วก็แข็งแรงเลยทีเดียวครับเราลองมาแกะชั้นแรกดูก่อน อ่านี่ครับ ข้างในก็จะซับด้วย อ่าด้วยตัวโฟมอีกทีหนึ่งนะครับถือว่าแพ็ค ของหุ่นตัวนี้นะครับ อ่าเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ นะครับ ซับแต่ละชิ้นนะครับ นี่ครับ ถือว่าโอเคเลยครับ การบรรจุกล่องนะครับแล้วก็การ ซับโฟมของตัวหุ่นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูตัวหุ่นได้เลยครับเดี๋ยวผมจะแกะออกมาเป็นตัวให้เพื่อนๆได้ดูกันครับไปรับชมได้เลยครับผม โอเคครับหลังจากที่แกะออกมาจากกล่องนะครับอันดับแรกนะครับผมขอวัดส่วนสูงของตัวหุ่นหนึ่งก่อนนะครับ จากเท้าจนถึงจุดที่สูงที่สุดคือหลังตรงหัวนะครับนี่ครับวัดดูแล้วนะครับ ประมาณยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับยี่สิบห้าเซนโอ้ถือว่าเป็นหุ่นที่ตัวใช้ได้นะครับไม่สูงไม่เล็กจนเกินไปนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับจุด ขยับแล้วก็ detail ตัวหุ่นเรารอบกันต่อได้เลยครับผม โอเคครับก่อนที่จะดูจุดขยับนะครับเรามาดูแต่ละด้านของตัวหุ่นกันก่อนนะครับอันนี้เป็นด้านหน้าของตัวหุ่น Rampage นะครับ อ่านี่เป็นด้านข้างครับ ครับ อันนี้เป็นด้านหลังครับ อ่า อันนี้เป็นด้านข้างครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ มาดูหน้าหุ่นกันก่อนนะครับ โอเคนะครับ ขยายไปอีกรอบหนึ่งโอเคนะครับ หลังจากที่จับจับดูดูแล้วนะครับก็ถือว่า detail สวยเลยครับแล้วก็การลงสีนะครับต่างๆสีส้มนะครับตัดด้วยสีแดงเลือดหมูนะครับ ชิ้นส่วนนะครับก็น่าจะเป็นพลาสติกนะหลังจากที่จับจับดูนะครับ จะจับดูคร่าวๆนะครับ การออกแบบผมว่าสวยงามเลยทีเดียวครับกับหุ่นตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับของตัวหุ่นกันนะครับว่า คร่าวๆแล้วมันสามารถขยับอะไรตรงไหนได้บ้างครับติดตามรับชมได้เลยครับผม โอเคครับอันดับแรกนะครับเรามาดูตรงส่วนหัวกันก่อนนะครับอ่าหัวนะครับ เดี๋ยวผมขอแพนกล้องขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับ หัวที่นะครับสามารถ ขยับได้ อ่าหมุนซ้ายนะครับ อ่า หมุนขวาได้นะครับนี่ครับ อ่าก้มได้นะครับ อ่าเงยได้ อ่านะครับน่าจะสามร้อยหกสิบองศาได้เลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ อ่ามาดูตรงแขนกันบ้างครับแขน แขน อ่าน่าจะเป็นระบบเฟืองนะครับ ยิ่งชัดเลยทีเดียวนะครับ หมุนได้รอบเลยนะครับจากนั้นก็สามารถ กางออกแบบนี้ได้นะครับ อ่านะครับ อ่า ครับ อ่ากางออกแบบนี้ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวแผนกล้องก่อนอ่านะครับ ประมาณนี้นะครับ ข้อศอกนะครับ อ่าข้อศอก อ่างอได้นะครับ อ่างอได้ประมาณนี้นะครับ สุดไหมเอ้าพับได้สุดเลยครับ ถือว่าใช้ได้เลยครับติด จนติดศอกเลยครับติดต้นแขนกับตัวแขนเลยครับอ่ามาดูนิ้วกันครับ นิ้วเดี๋ยวผมขอดูใกล้ๆนะครับ โอ้นะครับนิ้วสามารถขยับได้ทุก นิ้วเลยเดี๋ยวผมจะซูมดูให้ใกล้ๆนะครับนี่ครับเสียบสามารถขยับได้ทุกข้อเลยครับ นี่ครับ อ่านี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ขยับได้ทุกข้อเลยจริงๆครับ โอ้ถือว่าดีไซน์ออกมาด้วย อ่าสวยเลยครับแล้วก็พร้อมกับจุดขยับนะครับที่สวยเลยนะครับอ่ามาดูนะครับอีกข้างก็คงเหมือนกันครับผมจะรีวิวให้ดูสักข้างหนึ่งครับจะได้ไม่การเสียเวลานะครับ อ่าส่วนหัวเสือนะครับขยับได้นะครับขึ้นลง อ่าอาปากได้ไหมอ่าอาปากได้ด้วยนะครับ ส่วนตรงอ่าเอวครับหมุนได้ไหม อ่าผมจะบิดดูนะครับหมุนได้ครับซ้ายขวานะครับ นะครับซ้ายขวา อ่านอกจากหมุนแล้วมันสามารถที่จะโยกขึ้นอย่างนี้ได้นะครับเห็นไหมครับ อ่านี่ครับ โยกช่วงตัวให้มันสูงขึ้นได้นะครับนี่ครับ นะครับนี่ครับ ส่วนตรง เอวก็สามารถเปิดข้างนี้ได้ นี่นะครับ ประมาณนี้ครับแล้วก็ส่วนข้อต่อขาแล้วครับกางได้แค่ไหน โอ้ นี่ครับสามารถกางได้ถึงขนาดนี้เลยครับ นี่ครับ อ่าฉีกขาออกได้เลยนะครับ นี่ครับ อ่ามาดูตรง ข้อต่อตรงเข่า อ่าน่าจะเป็น ระบบเฟืองเหมือนกันนะครับได้แค่ไหน อ่า ได้สุดแค่นี้ครับ เตะฉีกขาขึ้นไปแล้วครับ อ่า ได้ประมาณนี้นะครับข้างหลัง อ่าเปิดได้นะครับ ข้างหลังตรงน่องนะครับข้อเท้าล่ะครับ ข้อเท้าอ่าสามารถปิดได้อย่างนี้นะครับ นี่ ถึงขนาดนี้เลยนะครับ อ่า อ่านี่ครับ หุ่นตัวนี้ก็คงจัดอ่ามาในรูปแบบการจัดท่าทางเยอะนะครับเพราะว่าจุดขยับมันมันมันจะเยอะมากดูคร่าวๆแล้วนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ขยับได้มาก ถึงขนาดนิ้วมือนะครับ รวมไปถึง ตรงส่วนเท้าด้วยครับ แล้วก็สามารถกาง กางต้นขาได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ กางแขนออกได้นะครับ แยกได้สอง สอง อ่า สองช่วงเลยทีเดียวนะครับ ประมาณนี้นะ โอเคครับ อาวุธที่มันมีมาให้เรานะครับ ที่เห็นหลักๆก็คือดาบครับ รูปทรงประมาณนี้นะครับ สีสันสวยงามเลยทีเดียวครับ สีส้มนะครับ แล้วก็มีปืนนะครับรูปทรง โอเคเลยครับ สวยเลย แล้วก็มีอีกหนึ่งชิ้นส่วนนะครับ ก็น่าจะเป็น มือใหญ่นะครับ ดูจากรูปทรงแล้วนะครับ มีนิ้วห้านิ้ว แล้วก็มีนิ้วโป้งหนึ่งนิ้วนะครับ ต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าตัวหุ่น Rampage ตัวนี้นะครับ จะสามารถเปลี่ยนร่างได้สองรูปแบบนะครับ นั่นก็คือที่เห็นหน้ากล่องก็คือเป็นเสือเขี้ยวดาบนะครับ อีกชิ้นส่วนหนึ่งครับ ก็น่าจะเป็นส่วนแขนนะครับ ของหุ่นใหญ่ที่เรียกว่า Predaking นั่นเองครับ ส่วนมือนี่เรานี่เก็บไว้ก่อนนะครับ เรายังไม่ขอพูดถึงเพราะว่าคลิปนี้จะพูดถึงตัวหุ่นหลักก่อนนะครับ ตัวหุ่น Rampage ตัวนี้นะครับ แล้วก็จุดขยับ detail ต่างๆก่อนนะครับ จะไม่ขอแปลงร่างนะครับ เพราะว่ากลัวว่าจะใช้เวลานานนะครับ เดี๋ยวไปแปลงร่างในคลิปหน้ากันนะครับ อันนี้มาดูเอาอาวุธหลักกันก่อนนะครับ ดาบ อ่า ดาบแล้วก็ อ่า เสียบเข้าไป ในนิ้ว มือได้เลย อ่า ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ อ่า จัดท่าทางซะ อ่า นี่ครับ สวยเลยครับ ปืนนะครับ ผมก็จัดปืนต่อ ปืนก็น่าจะ อ่า ที่จับ อ่า ที่จับสามารถงอได้เข้ามาอย่างนี้ครับ แล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ อ่า จัดนิ้วจัดอะไรซะนะครับ โอเคครับ ก็จะได้ทรงประมาณนี้ครับ อ่า นี่ครับ อึ๊บ อึ๊บ เดี๋ยวผมขอรวบมัดก่อนนะครับ เกรงว่าจะไม่แน่นนะครับ ใส่มาอีกรอบหนึ่ง โอเค โอเคนะครับ รูปทรงก็จะประมาณนี้นะครับ มีทั้งดาบและปืนนะครับ มาเดี๋ยวผมขอเปลี่ยน ดูว่ามันจะแน่นขึ้นไหม โอเคนะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้ครับ อ่า ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจากนิ้วมันสามารถขยับได้ทุกนิ้วนะครับ เวลาใส่อาวุธเนี่ยมันต้องรวบ มันต้องรวบให้ได้ทุกนิ้ว แล้วก็จัดท่าทางองค์ประกอบให้ได้ทุกนิ้วนะครับ นี่ครับ ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวครับกับ หุ่น Rampage นะครับ ตัวนี้นะครับ พูดถึง detail ต่างๆ ผมว่าสวยงามเลยจุดขยับเยอะนะครับ เหมาะในการจัดท่าทาง นี่ยังไม่รวมถึงการรวมร่างใหญ่นะครับ เห็นข่าวบอกมาว่า ตัวหุ่น รวมกันแล้ว ห้า ตัวเนี่ย สูงถึง ห้าสิบ เซนติเมตรเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวแรกที่ผลิตออกมานะครับ ตัวที่สองที่เห็นคร่าวๆนะครับ ที่เห็นคร่าวๆน่าจะเป็นกระทิงนะครับ แล้วก็แบบที่สามก็น่าจะเป็นฉลามนะครับ ที่เห็นใบ ใบ แอล พี ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็รูปร่างการออกแบบคร่าวๆนะครับ โอเคครับ มาพูดถึงสรุปนะครับ กับหุ่นตัวนี้นะครับ Rampage นะครับ จากซีรีส์การ์ตูนเรื่อง Transformer นะครับ สวยงามครับ พูดตรงๆสวยงามจุดขยับเยอะนะครับ ลูกเล่นก็เยอะนะครับ ในสำหรับโหมดหุ่นยนต์นะครับ เรายังไม่พูดถึง การแปลงร่างนะครับ เป็นเป็นเสือหรือว่าเป็นแขนนะครับ พูดถึงตัวหุ่นก่อนนะครับ ผมจากห้าคะแนนเนี่ย ผมให้ให้ห้าเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า สวยครับ ข้อต่อแน่น จุดขยับเยอะนะครับ โอเคครับ การรีวิวหุ่น Rampage นะครับ ของ ซีรีส์การ์ตูน Transformer นะครับ ซึ่งเป็นร่างรวมของ Predaking ครับ วันนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเรามาดูการแปลงร่างของหุ่นตัวนี้นะครับ ว่าแปลงร่างเป็นเสือเขี้ยวดาบจะแปลงยังไงครับ วันนี้ก็อย่าลืมนะครับ ชวนกันมากดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ แล้วก็กด Subscribe นะครับ กดไลค์กันเยอะๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ วันนี้ช่อง Toy Talk ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม